สวัสดีครับ วันนี้มาสวนนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอามีด AAA นะครับ Triple A มานะครับ ทดสอบให้ดูนะครับ เขาบอกว่าเป็นมีดจากมาเลนะครับ ใช้เหล็กเยอรมัน แต่ไอ้คำว่าเหล็กเยอรมันเนี่ย เหล็กเบอร์อะไรนี่ไม่ทราบนะครับ เขาแค่โฆษณาว่าเหล็กเยอรมันเฉยๆนะครับผม ราคาเหรอที่ได้มาผมสั่งมาจาก Shopee นะ มามีซองแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ส่งมาจากทาง 3 จังหวัดนะ ร้านค้าน่าจะอยู่ปัตตานีนะครับ ดูด้ามนะครับ ด้ามเขาเป็นราคาบอกราคาก่อนนะ แล้วเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันว่ามันสมกับราคาไหมนะครับ ทั้งมีดทั้งซองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซองก็เป็นซอง เขาเรียกอะไร จะเป็นหนังหนาๆธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ถ้าเนี่ยนะครับ อ่อนๆ มีโอกาสแทงทะลุไหมมีนะครับ ผมต้องบอกว่ามีนะครับ แต่ถ้าเราค่อยๆเสียบก็ไม่ทะลุนะครับ ราคามีดนะครับ 420 บาท จริงๆเขาขาย 490 นะครับ แล้วช่วงนั้นทำไมผมสั่งแล้วมันมีส่วนลดอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้นะ ผมเลยได้ตัวมีดมาในราคา 490 บาทนะครับ แล้วก็ ค่าส่งอีก 40 บาท จริงๆ 45 บาท ได้ส่วนลด 5 บาทเป็น 40 บาทนะครับ รวมเล่มนี้นะครับ เบ็ดเสร็จ ถึงผมเนี่ย 460 บาท ผมจะเอามาทดสอบแล้วเดี๋ยวผมจะขายต่อนะครับ คิดว่าแค่ลองให้เพื่อนๆดูเฉยๆ พอดีมีคนเขาบอกว่าอยากดูมีดยี่ห้อนี้ว่าดีไหมนะครับผม ถ้าขายเหรอ ก็น่าจะ 300 อ่ะ 335 บาทนะครับ ลดไปให้ 100 กว่าบาทนะครับ ทดสอบทีเดียวนะครับ มาดูด้ามนะครับ ด้ามเขาเป็นพลาสติก แล้วข้างหลังเนี่ยไขน็อตนะครับ ก็คือว่าผมเดานะ น่าจะเป็นกันเสียบยาวมาแล้วก็เป็นเกลียว ไขอุดตรงท้าย แล้วตรงท้ายเนี่ยเขาก็ตัดออก แล้วก็ผมลองเอาที่ไขเนี่ยไขไม่ออก ไม่รู้ว่าใช้วิธีการเชื่อมนิดๆ หรือว่าใช้วิธีการ อัดกาวอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นน็อตด้ามพลาสติกนะครับ งานละเอียดไหม ก็ผมว่ามันก็สมกับราคานะ 400 นะครับ คือมีคนเขาบอกว่าเขาใช้ในป่าแล้วดีมาก ยี่ห้อนี้นะครับ ให้ผมทดสอบให้ดูให้ลองนะครับ AAA นะ โอเค เดี๋ยวดูความหนานะครับ น้ำหนักเบานะครับ ไม่หนักนะครับ คนที่เป็นคนเดินป่าจริงๆเนี่ยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้คุยนะครับ แกน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ แกบอกแกชอบมีดเบาๆนะครับ แกคือ ประมาณ 4 มิลนะครับ ไม่หนานะ เห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ ซูมไม่เห็นโทษทีนะครับ 4 มิลแล้วกันนะครับผม แล้วก็คมยาวเนี่ย เล่มนี้น่าจะ 10 นิ้ว คือจริงๆมันมีหลายรุ่นนะ ผมเอารุ่นกลางๆมานะครับ นะครับ 10 นิ้วนะ เฉพาะตัวคมเนี่ย 9 นิ้วนะครับ แต่พอมาจนถึง โคนของด้ามจับเนี่ยนะครับ ตรงนี้กันตรงนี้นะครับ ก็ 10 นิ้วนะครับผม ความกว้างของใบเหรอ น่าจะ 2 นิ้วกว่าๆ 2 นิ้ว ทีละ 2 นิ้วพอดีนะครับผม ตอนมาทีแรกนะครับ ไม่คม ใช้คำว่าไม่คมเลยนะ ผมต้องใช้ ตัวตั้งคมของผมนะครับ กรีดประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ คมถึงเกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะครับ มาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงที่เขาบอกว่าดีนะ มีด AAA นะ ป้ายเอาไว้แบบนี้แหละ จะได้เห็นนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ป้องกันอันตรายจากคมนะครับผม โอเค ลองเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่รู้ว่าใช้ได้เพราะว่าผมตั้งคมมาใหม่หรือเปล่า แต่ถ้ามาตอนแรกเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่คมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทั้งไม้สดและไม้แห้งนะครับ ส่วนไผ่เนี่ย พอดีผมเพิ่งเอาแมคโครมาขุดต้นไผ่ทิ้งไปนะครับ ก็เลยไม่มีไผ่ให้ลองแล้วนะครับ ผมพยายามดูว่ามันบิดหรือเปล่านะครับ เนื่องจากตรงนี้มันมีสปริงนะครับ ผมลองจากเขาเรียกอะไรนะ สถานที่การใช้งานจริงๆของเราอะนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลองแบบ น่าจะเห็นนะครับ เดินแล้วก็ฟันกิ่งไม่ใหญ่นะครับผมมันก็ ตัดผ่านดีนะครับ ด้วยว่าไม้มันเป็นไม้สดนะต้องบอกอย่างนี้นะครับไม้สดแล้วก็กิ่งไม่ใหญ่นะครับ ถึงว่าถึงมีคนที่เขาบอกว่าเขาใช้ในป่าจริงๆเนี่ยเขาแนะนำมาว่าใช้ดีนะครับ คือน้ำหนักมันเบานะครับผมไม่เป็นภาระเวลา เดินทางในป่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่เรื่องการต้านสนิมเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะครับเพราะผมไม่มีเบอร์ ไม่มีข้อมูลของเหล็กตัวนี้นะครับคือเขาโฆษณาแค่ว่าเป็นเหล็กเยอรมันนะครับ ผมกลัวโดนกล้องนะเดี๋ยวมุมมันไม่ได้นะครับ ขออนุญาตขยับ เห็นไหมเดี๋ยวนะ มันวงสวิงมันไม่ได้ นะครับ บางทีเพื่อนๆบอกว่าผมฟันแล้วจังหวะไม่ได้มั่งอะไรมั่งนะครับมันก็มีหลายปัจจัยนะครับทั้งเรื่องวงสวิงเรื่องมุมกล้องนะครับเพราะว่าถ่ายทำคนเดียวเนาะนะครับ แต่ก็จริงแหละเพราะว่าผมไม่ใช่คนป่าไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่คนป่าไม่ใช่คนที่ใช้มีดเป็นประจำนะครับ ทักษะอาจจะไม่เยอะนะครับแค่ว่าแบบ ใจรักใจชอบนะครับผมแล้วก็ ทำให้เพื่อนๆชมนะครับ แต่นี่มีคนแนะนำมาว่าอยากจะดูมีดยี่ห้อนี้ผมก็ลองสั่ง Shopee มานะครับ ผมพยายามดูแนวว่ามันคดไหมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างบางนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง อีกสักทีสองทีนะ เดินฟันเนี่ยดีนะครับ ด้วยน้ำหนักไม่หนักมาก แล้วก็ คมมา ผมตั้งคมมาโอเคแล้วนะครับ แต่พอเจอไม้ใหญ่ๆนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แห้งๆ อันนี้ก็แห้งไหม ไม่แห้ง เดี๋ยวผมลองหาไม้แห้งสักอัน ก็ไม่บิดนะครับ หรือว่าตาผมมันเอียง ไม่รู้ว่าเห็นหรือไม่ แต่พยายามเล็งนะ ว่าบิดหรือว่านะครับ ก็ ถ้าคนใช้จริงๆจังๆผมว่าคุ้มนะครับ 400 กว่าบาทนะครับ ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ทำตามสัญญาแล้วนะ มีด AAA ที่อยากให้ทดสอบนะครับ ฟันไม่กี่ทีนะ ท่อนใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ประมาณ 2 ท่อนนะครับ ไม้แห้ง 1 ครั้ง แล้วก็ทดสอบเดินฟันแบบว่าเราถางทางนะครับ ก็ จริงๆมันก็ตอบไม่ได้นะครับ มีดนี่มันต้องวัดกันยาวๆนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับก็ถือว่า โอเค เพราะว่าตอนผม กระแทกลงไปแล้วผมมีจังหวะงัดเนี่ยผมอยากจะดูว่ามันจะบิดไหมนะครับ มันก็ไม่บิดนะครับ เพราะว่ามันบางไงผมกะว่ามันต้องบิดแน่ๆนะครับ แสดงว่าชุบแข็งมาก็น่าจะใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ที่แรกผมคิดว่าเขาจะชุบแข็งแค่ตรงช่วงคม พยายามดูรอยชุบแข็ง น่าจะแค่ประมาณตรงนี้นะครับ แต่คมมันขึ้นมาสูงนะครับ มันก็เลยไม่บิดนะครับ แล้วเมื่อกี้ฟันลงดินไปทีหนึ่ง ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครจะเอาต่อนะ เล่มนี้นะ 335 บาท ลดไปให้100กว่าบาทจาก 460 นะครับ ขอ 335 บาทนะครับ รวมค่าส่งด้วยนะครับผม ทดสอบ 1 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ